ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15-30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ 20-30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
ในส่วนของการที่เราจะตัดทุเรียนนั้นมันก็มีการหลักการก็คือการตัดยอดเพื่อลดความสูง นะครับการตัดกิ่งข้างเพื่อ เปิดทรงพุ่มให้โปร่ง การตัดกิ่งซ้อนเพื่อไม่ให้กิ่งนั้นเขาหนาแน่นหรือทึบเกินไป การตัดแต่งกิ่งกระโดง ก็คือกิ่งที่ตั้งขึ้นภายในทรงพุ่มและการตัดแต่งแขนงซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่อยู่ภายในทรงพุ่ม รวมถึงการตัดยอดข้างซึ่งถือว่าเป็นยอดที่ เชิดขึ้นทำมุมเอียง 45 องศาแล้วก็ไปบดบังแสง นี่คือกระบวนการที่เราตัดกันทั้งหมดโดยทั่วไป แต่ถ้าหากว่าเราจะมาพูดกันในเชิงปฏิบัติ ในเชิงปฏิบัตินั้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็จะมีการเก็บเชือกโยงมีการตัดแขนงมีการตัดกิ่งเจ็บป่วยที่เป็นโรคกิ่งเดาะกิ่งแห้งนะครับหรือในส่วนของกิ่งที่ระพื้น รวมถึงการควบคุมความสูงก็คือตัดยอดบน ซึ่งเราปฏิบัติกันอยู่แล้ว และเราจะต้องเอาเรื่องนี้มาพูดทำไม ประเด็นก็คือว่า เราต้องเข้าใจนะครับว่าในส่วนที่หนึ่ง ในสภาพทุเรียนที่ได้ให้ผลผลิตมาแล้วสภาพต้นเขายังอ่อนแอยังมีสภาวะที่ทรุดโทรมเท่ากับว่าเขาใช้พลังงานทั้งหมดไปในการเลี้ยงดูผลผลิต เพราะฉะนั้นในช่วงที่หนึ่งจริงๆแล้วเป็นช่วงที่เขาจะต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการตัดแต่งไม่ใช่เป็นเรื่องของการดึงใบ การซ่อมแซมตัวเองนั้นอาจจะเป็นการซ่อมแซมในระหว่างที่มีผลผลิต กับซ่อมแซมหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต เราทราบดีครับว่าคำโบราณหรือคำผู้มีประสบการณ์ได้เคยบอกว่าอย่าตัดทุเรียนมิทีเดียวนะมันช็อก เพราะว่าในส่วนของในผลทุเรียนเนี่ยมันจะมีส่วนของการย้ายพลังงานออกและการดึงพลังงานเข้า นี่เป็นประเด็นซึ่งเป็นเรื่องจริง แต่ก็ในปัจจุบันเราต้องเข้าใจนะครับว่าในอดีต เราแทบจะไม่ได้ดูแลให้ผลให้ปัจจัยการผลิตอะไรเลยเราก็ปล่อยเป็นธรรมชาติจนติดมาเป็นปัจจุบันนี้แต่สิ่งที่เป็นทรัพยากรในดินมันหมดไปเพราะฉะนั้นอดีตใช่แต่ปัจจุบันอาจจะไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่าก่อนเก็บเกี่ยวเราก็ให้ปุ๋ยแล้วก่อนตัดเราก็ให้กลุ่มปุ๋ยการพ่นปัจจัยบำรุง และมีการดูแลอย่างต่อเนื่องดังนั้นพลังงานในส่วนที่ใบผลิตก็ยังคงอยู่ที่ใบถ้าไม่อยู่ที่ใบก็ย้ายลงไปในท้องกิ่ง นี่เป็นประเด็นที่อาจจะแตกต่างจากในอดีตด้วยเหตุผลทางสรีระโครงสร้างหรือทางวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านเข้าใจก็คือว่าในสถานะสภาพต้นที่ เป็นตัวชี้วัดว่าเราควรจะตัดได้หรือไม่ได้นั้นอยู่ที่การแตกใบอ่อนถ้าทุเรียนแตกใบอ่อนได้แสดงว่าเขาซ่อมแซมตัวเองเสร็จแล้วท่านจะแต่งเมื่อไหร่ก็ได้ครับอันนี้คือตัวชี้วัดที่ดีที่สุด ก็คือเมื่อทุเรียนแตกใบอ่อนท่านก็ย่อมตัดแต่งได้ท่านจะตัดยอดบนจะตัดยอดข้างจะตัดกิ่งล่างจะตัดแขนงท่านตัดได้ทั้งสิ้น ทีนี้เราก็ต้องมาดูเหตุผลต่อไปว่า ในกรณีของยอดบน เราตัดเพื่อคุมความสูง นะครับ อันนี้ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้อยู่ที่ ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกร ถ้าเราปล่อยให้มันสูงขึ้นไป มันก็จะปฏิบัติงานยากเราก็ควรจะควบคุมซึ่งตรงนี้ทำเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อทุเรียนแตกใบอ่อนประการที่สองการตัดยอดข้าง คือยอดที่เบียดบังหรือบดบังแสงมักจะเป็นทุเรียนกิ่งกระโดงเราก็ตัดปลายยอดข้างให้เขามีลำกิ่งพุ่งไปขนานกับพื้นอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำให้ทรงพุ่มโปร่ง นะครับแล้วก็จะทำให้เขาออกดอกได้เร็ว ประการที่3กิ่งที่อยู่ด้านล่างเราทราบดีครับว่าถ้ากิ่งที่ลงมาด้านล่างมันก็จะทำให้ทรงพุ่มทึบ นะครับแล้วโอกาสที่จะเกิดโรครากเน่าก็จะมีมั่งแล้วกรณีของเชื้อราไฟทอปธอราก็จะขึ้นจากใบที่ย้อยลงมาที่พื้นตรงนี้เราก็ตัดออกซึ่งจะต่างจากมังคุดนะครับมังคุดไม่ได้ให้ตัด มังคุดตัดปลายแต่ทุเรียนก็ตัดได้เลยเมื่อเราตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็ต้องทาปิดบาดแผล ประเด็นต่อมาครับ แขนง คำว่าแขนงคือเกิดกับกระโดงที่เกิดภายในอย่างกระโดงนี่ยังไงเราก็ต้องตัดอยู่แล้ว ส่วนของแขนงเราก็ต้องตัด แต่บางครั้งเราอาจจะไม่ตัด กรณีที่เราไม่ตัดก็เพราะว่าในสถานะต้นที่ยังมีความอ่อนแอยังมีความทรุดโทรมจากอาการยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาดยอดเป็นก้านธูป แล้วพลังงานหรือน้ำที่ส่งขึ้นไปได้แค่ไหนเขาก็แตกแขนงแค่นั้นเรายังมีเหตุผลและมีความจำเป็นที่จะต้องเก็บแขนงเหล่านั้นไว้ แขนงไม่ได้เป็นตัวอันตรายอะไรเลยนะครับคือให้เข้าใจว่าใบของทุเรียนไม่ว่าจะเกิดตรงตำแหน่งไหนก็ตาม ถ้าในสภาพเขาได้รับแสงแดดเขาก็จะเข้าสู่ขบวนการสังเคราะห์แสงได้ มีผู้ที่เป็นมีความรู้มีเป็นอาจารย์ก็ได้บอกว่าต้องตัดออก ผมก็เรียนว่านั่นไม่ใช่ครับใบส่วนของทุเรียนไม่ว่าจะเกิดตรงไหนถ้าหากว่าเขาได้รับแสงแดดเขาก็จะผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ เขาไม่ได้เป็นตัวกำเนิดเชื้อราไม่ได้เป็นตัวบดบังไม่ได้เป็นตัวอะไร แต่นี่ประเด็นก็คืออยู่ตรงที่ว่า ทุเรียนเหล่านั้นถ้าเป็นทุเรียนที่กำลังแตกใบอ่อนแล้วมีแขนงภายในมากอันนี้ต้องจำเป็นที่จะต้องตัดเพื่อให้เขาไม่ได้เป็นตัวสกัดกั้นหรือดึงพลังงานมาใช้ ถ้าในจังหวะตรงนั้นการตัดแขนงจะเกิดประโยชน์ก็คือจะทำให้พืชนั้นส่งลำเลียงน้ำอาหารไปสู่ปลายยอดสุดก็จะทำให้กระบวนการแตกใบอ่อนนั้นสมบูรณ์ได้ดีกว่า และเป็นการกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาใบอ่อนได้ดีดังนั้นแขนงจึงตัดได้ดีในช่วงที่ทุเรียนแตกใบอ่อน แต่ในส่วนของกลับกันครับถ้าเราตัดไปแล้วเราลดปริมาณไปแล้วเขาก็ยังต้องออกอีก เขาจะออกมาอีกกรณีเดียวก็คือเมื่อย่างก้าวเข้าสู่ฤดูกาล ปลายฤดูฝนเป็นใบสุดท้ายที่จะทำให้ทุเรียนนั้น สร้างตาดอก ในทางกลับกันแขนงจำนวนน้อยกลับกลายเป็นส่วนที่จะสร้างประโยชน์ก็คือเป็นตัวเปรียบเสมือนกับเป็นปั๊มน้ำขนาดเล็กพยายามที่จะดึงใบพลังงานจากใบที่ผลิตเนี่ยให้ไหลลงมาเร็วขึ้น คือต้องให้เข้าใจเรื่องนึงครับว่าพลังงานเมื่อใบเก็บสะสมจนเต็มแล้วเขาก็ถึงจะปล่อยย้อยลงมาตามท้องกิ่งตามท้องกิ่งด้วยท่ออาหารที่อยู่ด้านนอกคือใต้เปลือก เพราะฉะนั้นกรณีแขนงเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยคือดึงพลังงานลงมา แต่ในทางอีกทางหนึ่งโดยบทบาทหน้าที่หลักคือเขาดึงพลังงานมาก็จะทำให้พลังงานนั้น กลับมาเก็บสะสมส่วนของใบจะแตกใบอ่อนช้ากว่าปกติ คือใบจะไม่ค่อยแตกใบอ่อนก็เปรียบเสมือนกับเทคนิคการควบคุมใบ เพราะฉะนั้น ในกรณีตรงนี้จึงเกิดประโยชน์ในด้านของการ สร้างสะสมความสมบูรณ์ตามท้องกิ่งและก็ในเรื่องของการสร้างตาดอก กลับกันเลยนะครับว่าเขามีประโยชน์และก็อาจจะมีส่วนของ เป็นโทษได้ ดังนั้นในส่วนของแขนงก็ให้พิจารณาจากหลักการตรงนี้ว่าท่านจะตัดหรือยังไม่ตัดถ้าตราบใดก็ตามใบทุเรียนยังไม่ใช่ใบสุดท้าย เราก็ตัดแขนงออก แต่ถ้าเป็นใบสุดท้าย เราก็ควรที่จะเลี้ยงแขนงไว้ถามว่าถ้าเลี้ยงแขนงไว้แล้วเราจะทำอย่างไรเราก็ไปตัดครั้งเดียวครับตอนที่เราตัดแต่งดอกและก็ตัดแขนง อันนี้คือกรณีภายใน ส่วนต่อมาครับการตัดกิ่งซ้อน คือโดยพฤติกรรมเนี่ยผมเคยอธิบายไว้แล้วนะครับว่ากิ่งที่ซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกันนั้น เป็นส่วนหนึ่ง แต่ให้เข้าใจนะครับว่า ในระยะการจัดปรับทรงพุ่มเนี่ยมันมีสองส่วนครับส่วนหนึ่งคือทุเรียนขนาดเล็ก ที่กำลังเป็นต้นสาวกับ ทุเรียนที่เป็นต้นใหญ่ที่ให้ผลผลิต เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติได้ตั้งแต่กรณีทุเรียนที่เริ่มตั้งพุ่ม คือการแต่งทุเรียนเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มตั้งพุ่มได้ตั้งแต่ปีที่2ปีที่3ปีที่4แล้วแต่ คุณภาพการเจริญเติบโต แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ท่านเข้าใจก็คือว่า เราจะตัดเมื่อไหร่ เราก็จะทำการตัดเมื่อ กิ่งเหล่านั้นแสดงพฤติกรรมชัดเจนแล้วว่าเขาเป็นกิ่งหลักและเป็นกิ่งย่อย อย่างเช่นในต้นทุเรียนเนี่ย มันก็จะมีกิ่งที่เป็นกิ่งหลัก แล้วก็มีกิ่งย่อย คำว่ากิ่งหลักก็คือกิ่งที่มีขนาดโตมีสภาพแข็งแรง ส่วนกิ่งย่อยก็คือกิ่งที่เริ่มหยุดการพัฒนาเป็นกิ่งขนาดเล็ก ถ้าโดยกระบวนการทางธรรมชาติเนี่ย เราปล่อยไว้ ถ้าเราปล่อยไว้ ตั้งแต่ช่วงต้นรายการได้อธิบายไว้แล้วกิ่งเหล่านี้จะออกดอกก่อนแล้วก็ให้ผลผลิตพอให้ผลผลิตเสร็จเราตัดผลผลิตกิ่งนี้ก็จะตายไปนะครับอันนี้ก็คือโดยธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำแบบนี้ล่ะ เราก็สามารถที่จะตัดกิ่งย่อยที่ชะงักการเจริญเติบโตออกไปได้อันนี้คือง่ายต่อการพิจารณาหรือการตัดสินใจ ประเด็นที่ผมเองนั้นอยากให้ท่านเห็นภาพ คือ ในทุเรียนที่เป็นต้นรุ่นสาวนะครับเขาก็พยายามที่จะยืดตัวออกไปเพราะฉะนั้น บางอย่างบางเรื่องนั้น การที่เขายืดตัวขึ้นไปในแต่ละปีแต่ละปีมันก็จะทำช่องว่างให้กิ่งนั้นยืดยาวออกไปจากกิ่งที่ติดกันก็จะกลายเป็นโตขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าเราปลูกทุเรียนจำนวนมากเราคงไม่สามารถที่จะมานั่งดำเนินการเหล่านี้ได้ ปีหนึ่งปีหนึ่งเราก็อาจจะแต่งครั้งหนึ่งนะครับในการแต่งครั้งหนึ่งนั้นเราก็อาจจะดูในช่วงของต้นฤดูฝน คือต้นฤดูฝนเนี่ยเป็นช่วงที่เราทำงานได้ง่ายทุเรียนก็มีการแตกใบอ่อนแล้วก็มีการเจริญเติบโต มีข้อมูลนะครับว่าอย่างทุเรียนต้นหนึ่งเนี่ยเราจะมีกิ่งหลักไว้สัก30กิ่ง กิ่งหนึ่งเราไว้3ผล เท่ากับต้นหนึ่งเราก็จะมี90ผลต่อต้นอันนั้นก็คือหลักการซึ่งถูกต้องครับเพียงแต่ว่า ในเวลาที่เราจะเข้าไปจัดการในกิ่งหลักนั้นมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเร่ง คือผมเห็นในส่วนของหลายๆสวนขณะนี้เนี่ยท่านอาจจะศึกษามาอย่างดีแล้วก็ตาม หรือท่านตัดสินใจแล้วว่ามันดี แต่อย่าลืมนะครับว่าใบคือผู้ผลิตพลังงานและพลังงานเหล่านั้นก็จะส่งมาเพื่อการพัฒนาในส่วนของกิ่ง ผลกระทบก็คือการตัดแล้วก็เกิดการลดปริมาณใบ เมื่อเกิดการลดปริมาณใบก็จะเกิดการขาดโรงครัวที่เป็นผู้ผลิตพลังงานเพราะฉะนั้นกิ่งเหล่านั้นหรือต้นเหล่านั้นก็จะขาดความแข็งแรงผมสรุปให้พอเป็นภาพง่ายๆว่าถ้าท่านตัด กิ่งภายในมากลำต้นก็จะผอม ถ้าท่านตัดแขนงมาก หรือตัดกิ่งข้างมากกิ่งที่เป็นกิ่งย่อยในกิ่งเหล่านั้น กิ่งเหล่านั้นก็จะผอมแล้วก็ยืดยาวออกไป จะขาดความแข็งแรง เพราะขาดทั้งต้นที่เป็นต้นผอมและกิ่งผอมนั่นหมายความว่าความแข็งแรงความคงทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศก็จะลดลง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดภาวะลมแรงเกิดพายุเกิดอะไรขึ้นมา ต้นเหล่านี้จะไม่สามารถที่จะแข็งแรงและก็ทนทานต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ อย่าลืมนะครับ กิ่งย่อยเป็นส่วนที่สร้างให้ต้นโตขึ้นอวบขึ้นแข็งแรงขึ้น แขนงหรือกิ่งที่เป็นกิ่งตาม ย่อยจะเป็นส่วนที่จะทำให้ กิ่งมีขนาดที่โตขึ้นแข็งแรงขึ้น เราไปดูได้เลยครับว่าถ้ากิ่งใดก็ตามไม่มีใบกิ่งนั้นก็จะผอมเล็กผอมยาว แต่ถ้ากิ่งไหนก็ตามที่มีใบจำนวนมากกิ่งนั้นก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมีความแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นในการสร้างสมดุลเนี่ยอยากจะให้ท่านเข้าใจตรงที่ว่าการเหลือกิ่งไว้ที่เป็นกิ่งที่มีใบ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ต้นแข็งแรง กิ่งแข็งแรงแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าในส่วนของ ใบที่มีจำนวนมากเกินไป หนาแน่นเกินไป มันก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญในการบดบังกระบวนการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นในกรณีของการควบคุมทรงพุ่มกิ่งด้านข้าง ซึ่งเป็นกิ่งที่บดบังแสงก็มีเหตุผลโดยมีหลักการแค่ว่าถ้าเราจะควบคุมกิ่งเหล่านั้นเราก็ให้เขาตัดปลายให้เขาเป็นกิ่งที่ลักษณะทอดยาวไปกับขนานกับพื้นเขาก็จะให้เป็นกิ่งที่เปิดช่องแสงให้แล้วก็จะเป็นกิ่งที่ให้ผลผลิตได้เร็วขึ้น ประเด็นก็คือ หลักการว่าถ้ากิ่งที่ย้อยและทำมุมขึ้น 45 องศานั่นหมายความว่าเป็นการเคลื่อนย้ายของฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid แต่ในทำนองกลับกันถ้าเป็นกิ่งที่ขนานกับพื้นตัวกิ่งที่ฮอร์โมน GA จะลดลงแต่ในส่วนของพลังงานที่เป็นในรูปของ พลังงานในรูปของกรดอะมิโนโปรตีนต่างๆเขาก็จะมีน้ำหนักและก็จะไหลย้อนกลับมาตามท้องกิ่งมันก็จะทำให้เกิดการสร้างตาดอกได้เร็วขึ้น นี่เป็นประเด็นที่ให้ท่านเห็นภาพเพื่อเกิดความเข้าใจ ในช่วงนี้นะครับ จึงเป็นช่วงที่หลายท่านจะเข้าไปดำเนินการก็ฝากไว้เป็นมุมตรงนี้ ส่วนกรณีของการที่เราจะควบคุมส่วนของยอด เราเข้าใจครับว่าประโยชน์ของการควบคุมส่วนยอดสุดนั้นมันก็มีประโยชน์หลายด้านเช่น ประการที่หนึ่ง เราพ่นยาไม่ได้เราก็ควบคุมความสูงซึ่งเราอาจจะตัดปีละครั้ง โดยเรากำหนดเกณฑ์ไว้เลยว่าเราจะเอา6เมตร7เมตร8เมตรเราก็เอาไม้วัดไปเทียบแล้วเราก็ตัดพอตัดไปแล้วปีต่อมามันก็จะมีพุ่มขึ้นมาพอมีพุ่มขึ้นมาเราก็จะไปตัดในทุกปีก็ได้หรือจะปีเว้นปีก็ได้แล้วแต่ครับ การตัดยอดตรงนั้นเป็นการตัดเพื่อควบคุมความสูง แต่ว่าในทางกลับกันเหมือนกันครับบางอย่างบางเรื่องนั้นประโยชน์ที่ได้รับก็คือกรณีของการตัดยอดเพื่อควบคุมความสูงที่มากเกินไป ก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อมาก็คือทรงพุ่มภายในโปร่ง เมื่อทรงพุ่มภายในโปร่งโอกาสของการเกิดการระบาดของกลุ่มโรคพืชจะเป็นราสีชมพูเป็นราไฟทอปธอรา ราใบติดอะไรต่างๆก็จะลดปริมาณลง นะครับอันนี้เป็นประโยชน์ แต่ในทางกลับกันเหมือนกันครับว่าถ้าในกรณีที่เราตัดยอดกลางแล้วเราตัดช้าอาจจะมีผลต่ออาการเปลือกแตก มีผลต่อการเกิดกิ่งกระโดงภายในทรงพุ่มมาก ก็เหมือนมังคุด ดังนั้นก็พยายามที่ให้ตัดอยู่ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเพราะมันจะเป็นส่วนที่จะทำให้ มีเวลาในการปิดยอดบนก่อนเข้าสู่ถึงฤดูแล้ง ในขณะเดียวกัน ถ้าในกรณีที่เราทำการตัดยอดบน เพื่อแค่คุมความสูงกับลดความสูงย่อมมีความแตกต่างกันอย่างมี เรื่องสำคัญทีเดียวถามว่าถ้าในกรณีที่เราตัดหนัก ไม่ว่าตัดทุกอย่างเนี่ยหนักเลยนะครับภายในก็ตัดแขนงก็ตัดกิ่งในก็ตัดตัดยอดบนก็ตัดยอดข้างก็ตัด มันมีผลต่อการช่วยส่งเสริมการออกดอกใช่ไหมคำตอบคืออันนั้นคือผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่มาเสนอตามโลกของสื่อโซเชียลแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ คือเราต้องเข้าใจว่าไอ้การออกดอกเนี่ยบางครั้งต้นไม้ใกล้จะตาย ด้วยความเครียด เขาก็จะออกดอกได้แต่เราปลูกทุเรียนเนี่ยเราไม่ได้ทำทุเรียนออกดอกนะครับ เราต้องการผลผลิตซึ่งผลผลิตเหล่านั้นก็จะต้องมาจากดอกที่มีปริมาณที่เพียงพอ ดังนั้นเราก็ต้องมองต่อไปว่าท่านจะตัดอย่างไรก็ต้องมีปริมาณใบ ให้เพียงพอต่อการที่จะไปเลี้ยงผลผลิต ซึ่งผมเคยทำงานศึกษาด้านนี้มาแล้วก็มีตัวเลขให้ท่านเห็นชัดเจน ว่า คุณภาพของใบ ถ้าคุณภาพของใบมีปริมาณใบ3ชั้น คือมองไปในทรงพุ่มแล้วเป็นทรงพุ่มปิดอาจจะเห็นกิ่งหยักกิ่งหลักนิดๆหน่อยๆอันนั้นก็คือ 80-90% เขาสามารถที่จะให้ผลผลิตได้สูงสุดคือ8ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรไปจนถึง10ผลก็ได้ ถามว่าจริงหรือไม่ปีนี้เราก็ทดลองมาแล้วนะครับทรงพุ่มเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณ8เมตรเราไว้ถึง100กว่าผล จริงๆมันไว้ได้แค่80ผลยังไว้ได้ถึง100ผลเพราะว่าเรากำหนดไว้10ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรคือถ้ามีใบที่สมบูรณ์และเป็นทรงพุ่มปิด ก็คือมีใบ3ชั้นแต่ถ้าเป็นใบ2ชั้นหรือใบที่น้อยลงผลผลิตก็จะลดลงถ้าเป็นใบชั้นเดียว คือท่านแต่งจนโกลนท่านก็จะได้ผลผลิตแค่ประมาณ3ผลถึง4ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตร เช่นท่านมีทรงพุ่มเส้นผ่าศูนย์กลาง10เมตรท่านก็ไว้ได้แค่30-40ผลแต่ถ้าท่านมีใบ2ชั้น ใบสมบูรณ์มองไปยังเป็นสามเหลี่ยมแต่ว่ายังเห็นกิ่งโน้นกิ่งนี้ ตามช่องว่างเต็มไปหมดมันก็อาจจะไว้ได้แค่5ผลถึง6ผลก็อย่างเช่นคือ50-60ผล นี่เป็นตัวอย่างที่เราทำงานวิจัยแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้ว การตัดแต่งต้องมีเหตุ มีผลมีความจำเป็นและก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ตัดเลยก็ได้ คำว่าไม่ตัดเลยนั้นก็คือการปล่อยให้เขาเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ แต่อาจจะมีบ้างก็คือกิ่งที่มันเดาะหักกิ่งเป็นโรคพอถึงเวลาส่วนหนึ่งเขาก็ให้ผลผลิตแล้วก็ย่อยสลายแล้วก็เสื่อมสลายไปเองนะครับนี่เป็นประเด็นสาระความรู้ที่อยากให้ท่านเข้าใจในเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดี